จังหวัดยะลาทุกท่านด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บูธกิจกรรมนะคะจากทาง Duckhams ค่ะ เย้นะคะวันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะคะเรียกได้ว่า Duckhams ครั้งนี้ค่ะ comeback กันมานะคะกลับมาแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยดังนั้นนะคะถ้าหากว่าขับรถผ่านไปผ่านมาค่ะสามารถแวะเวียนมาเจอกันได้เลยนะคะแล้วก็ทักทายนะคะคุณผู้ชมด้วยนะคะผ่านทาง Facebook Live ค่ะวันนี้เราจัดกิจกรรมพิเศษกันที่ร้านเพื่อนคาร์แคร์นี่นะคะวันนี้ถ้าหากว่าลูกค้านะคะอยู่จังหวัดยะลานะคะหรือว่าใกล้เคียงค่ะแวะเวียนกันมาได้เลยนะคะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษมีโปรโมชั่นมอบส่วนลดให้ด้วยนะคะสูงสุดนะคะหนึ่งร้อยบาทเลยว้าวมากๆค่ะและแน่นอนนะคะหลายๆท่านบอกเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยก็พอได้ยินชื่อเสียงมาบ้างแหละสำหรับ Duckhams ของเราแต่ทำไมหายไปแน่นอนค่ะอย่างที่บอกกันไปเมื่อช่วงต้นว่า Duckhams ของเรานะคะ comeback กลับมาแล้วกลับมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆจัดกิจกรรมนะคะมอบให้กับลูกค้าคนพิเศษทุกท่านด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเรามีชื่อว่า Duckhams Day นะคะนอกจากที่ลูกค้านะคะอยากจะซื้อสินค้าจากทาง Duckhams ของเราหรือว่ากำลังมองหาน้ำมันคุณภาพกันอยู่แนะนำเลยอีกหนึ่งทางเลือกของเรานั่นก็คือน้ำมันคุณภาพจากประเทศอังกฤษนั่นก็คือ Duckhams ของเรานั่นเองนะคะในเรื่องของคุณภาพตรงนี้นะคะคุณมั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าเรามีการวางจัดจำหน่ายในประเทศไทยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วตลอดจนถึงนะคะวันนี้ถ้าหากว่าลูกค้ายังไม่เคยลองใช้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะเบนซินค่ะหรือว่าจะเป็นดีเซลตลอดจนถึงน้ำมันเครื่องนะคะมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังมีเป็นน้ำหล่อเย็นนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำมันเกลือวันนี้สามารถมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะว่ารถยนต์ที่คุณใช้อยู่นะคะวิ่งไปแล้วกี่กิโลนะคะน้ำมันแบบไหนสามารถตอบโจทย์ให้กับรถของคุณดังนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณรักรถเนี่ยไม่ควรพลาดเลยเด็ดขาดนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วถ้าหากว่าคุณนะคะใช้รถ ที่รักของคุณเนี่ยเดินทางบ่อยๆค่ะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะอยากจะให้การเดินทางของคุณเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดต้องเลือกนะคะเป็นน้ำมัน Duckhams ของเรานั่นเองค่ะเอาล่ะนะคะช่วงนี้ค่ะก็อยากจะขออนุญาตนะคะแนะนำกันสักนิดนึงนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์จากทาง Duckhams ของเราค่ะบอกเลยว่าทางร้านเพื่อนคาร์แคร์ของเราเนี่ยมีจำหน่ายนะคะสินค้าคุณภาพจากทาง Duckhams ของเราเยอะมากๆเลยนะคะนั่นก็คือด้านหลังของดิฉันนั่นเองค่ะเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมที่กำลังชมผ่าน Facebook Live นะคะก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ทราบว่า Duckhams ของเราเนี่ยมีสินค้าประเภทไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยละกันค่ะนั่นก็คือเป็นน้ำมันเกียร์คุณภาพสูงนะคะซึ่งสำหรับลูกค้านะ ที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะน้ำมันเกียร์นะคะอัตโนมัติของเราเนี่ยมีแบบไหนนะคะ automatic แบบไหนที่จะตอบโจทย์วันนี้สามารถมาสอบถามกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าน้ำมันเกียร์ automatic คุณภาพสูงของเราเนี่ยผลิตแล้วก็ได้มาตรฐานอย่างแน่นอนเลยค่ะตลอดจนถึงนะคะยังเหมาะสำหรับเกียร์อัตโนมัติรถยนต์ทุกรุ่นด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะมาชมเพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้นะคะน้ำมันเกียร์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ซี วี ที นะคะหรือว่า Dematic ของเรา Dematic ของเรานะคะแบบไหนนะคะที่ตอบโจทย์ให้กับรถรักของคุณเรียนเชิญกันได้เลยนะคะในเรื่องของราคานั้นคุณค่ะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าทางร้านเพื่อนคาแคร์เนี่ยจำหน่ายในราคาที่พิเศษนะคะหรือว่าอยากจะมาใช้บริการทางด้านอื่นๆนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะหรือว่าจะเป็นบริการทางด้านของการตรวจสุขภาพแบตเตอรี่ก็แวะเวียนกันมาด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะนะคะไปต่อกันอีกหนึ่งสินค้าของเราทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าพิเศษของเราค่ะเป็น Duckhams Coolant ของเรานั่นเองนะคะซึ่งสำหรับในส่วนของน้ำยาของเราเนี่ยจะเป็นระบบหล่อเย็นนี่นะคะก็จะมีสองสูตรนะคะให้ลูกค้าได้เลือกกันจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันแค่ตัวสีนะคะอยากจะได้เป็นสีเขียวหรือว่าสีชมพูวันนี้สามารถมาสอบถามกันได้เลยนะคะซึ่งเหมาะสำหรับรถยนต์ทุกประเภทค่ะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะแล้วก็ยังป้องกันการเกิดสนิมนะคะแล้วก็ลดการกัดกร่อนได้อย่างดีเยี่ยมกันอีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะราคาก็น่ารักด้วยเช่นเดียวกันค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะทางด้านของมอเตอร์ไซค์นี่มอเตอร์ไซค์ของเราคุณขาวันนี้มีให้เลือกหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในส่วนของมอเตอร์ไซค์ของเรานะคะตัวแรกค่ะก็จะเป็นตัวของ คิว ที Plus Scooter นะคะซึ่งสำหรับในส่วนของตัวมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองค่ะถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะคะก็จะมีการออกแบบมานะคะเพื่อเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะสำหรับสี่จังหวัดนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีนะคะรุ่นอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็น คิว ที Plus นะคะสิบ สามสิบนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกนี่นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชมผ่านทาง Facebook นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะว่าสินค้าจากทางร้านยำของเราเนี่ยแบบไหนตอบโจทย์นะคะให้กับรถรักของคุณนี่นะคะสอบถามกันมาได้เลยเดี๋ยวจะมีแอดมินทำหน้าที่นะคะในการพิมพ์คอมเมนต์นะคะตอบกลับไปกันอย่างแน่นอนค่ะ คิว ที และชิ่งของเราค่ะและชิ่งนี้นะคะเป็นสิบ ห้าสิบนะคะ สอบถามกันได้นะคะราคาดีงามมากๆค่ะ ซึ่งสำหรับ คิว ที Racing ของเรานะคะก็จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ราคาดีงามด้วยเช่นเดียวกันค่ะไปต่อกันที่ทางด้านของดีเซลกาดคอมเรลกันบ้างดีกว่าค่ะนี่เลยนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นน้ำมันเครื่องดีเซลกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงนะคะคุณขานี่นะคะเป็นสิบ สามสิบนั่นเองจ้า ราคาดีงามมากๆนะคะได้ไปหนึ่งแกลลอนไม่พอค่ะยังแถมไปให้อีกหนึ่งขวดนะจ๊ะคุ้มมากๆเลยค่ะคุณขาดังนั้นถ้าหากว่าสนใจนะคะอยากจะรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะเรียนเชิญกันได้ที่ร้านเพื่อนคาร์แคร์ของเราค่ะ ไปต่อกันนะคะ Duckhams ดีเซลออฟโรดค่ะนี่เลยนะคะเป็นสิบ สามสิบด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะเรียกได้ว่าคุณภาพสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตัวออฟโรดของเราเนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องดีเซลแบบไหนนะคะเป็นกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งทางด้านนี้บ้างดีกว่าเมื่อสักครู่เป็นดีเซลแล้วใช่ไหมคะไปเบนซินกันบ้างดีกว่าเนาะเบนซินของเราก็จะมีทางด้านนี้นะคะเป็น คิว เอ็กซ์ อาร์ นี่นะคะเป็นสิบสี่สิบนั่นเองจ้า นะคะสิบสี่สิบค่ะรุ่นนี้นะคะจะเป็นน้ำเครื่องน้ำมันเครื่องนะคะเบนซินกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงด้วยเช่นเดียวกันช่วยนะคะทนแล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะคะมีคุณสมบัตินะคะทนความร้อนได้ดีเยี่ยมค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจนะคะมาชมเพิ่มเติมกันได้นะคะอีกหนึ่งรุ่นของเรานะคะก็จะเป็น Duckhams คิว เอส ค่ะ นี่นะคะเป็นน้ำมันเครื่องเบนซินสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะเป็นสูตรเฉพาะจากทาง Duckhams เท่านั้นนะคะแล้วก็มีการทนความร้อนสูงได้ดีด้วยตลอดจนถึงค่ะยังช่วยในเรื่องของการสตาร์ทรถให้ติดง่ายด้วยนะคะดังนั้นถ้าหากว่าลูกค้าสนใจเรียนเชิญกันได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับสินค้าจากทาง Duckhams ของเรานะคะวันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะชมผ่านทางแฟนเพจนะคะเรียนเชิญกันได้ค่ะเพราะว่ากิจกรรม Duckhams Day ของเราเนี่ยจัดแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะแน่นอนค่ะยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจทางด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ move กันมานิดห นี่อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบูธกิจกรรมของดิฉันนั่นเองนะคะหลายๆท่านบอกเอ๊ะอันนี้เอามาขายเหรอไม่ใช่ ไม่ได้เอามาขายนะคะวันนี้เอามาแจกค่ะคุณขาสำหรับลูกค้านะคะที่มียอดซื้อสินค้าจากทางดักแฮมของเราโดยมียอดทุกๆเจ็ดร้อยบาทจะได้รับหนึ่งสิทธิ์นะคะมาร่วมนี้เลยคุณล้วงจับไข่แบบนี้นะล้วงไปปุ๊บแล้วนะคะได้อะไรเนี่ยรับของรางวัลกันไปเลยค่ะโดยของรางวัลวันนี้นะคะโอ้โหรางวัลใหญ่ของเราก็ยังไม่ออกนะจ๊ะลูกค้าบอกเอ๊ะรางวัลของเมื่อวานหรือเปล่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่แน่นอนค่ะอันนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะเมื่อวานออกไปแล้วนะคะวันนี้ยังไม่ออกค่ะดังนั้นถ้าหากว่าอยากจะมาร่วมสนุกกันนะคะอยากจะมาได้พัดลมนะคะจากทางดักแฮมมาเจอกันได้นะคะที่ร้านเพื่อนคาแคร์ของเราค่ะสำหรับยอดเจ็ดร้อยบาทนะคะอย่างที่บอกว่าทุกๆเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะเราไม่จำกัด จำนวนยอดซื้อของลูกค้านะคะเพราะว่ายิ่งซื้อเยอะค่ะก็ยิ่งมีโอกาสลุ้นได้ของรางวัลชิ้นใหญ่ของเรานั่นเองนะคะแล้วก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะคุณขาของรางวัลนะคะเป็นสินค้าจากทางดักแฮมของเราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น คิว ที Plus Scooter นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ coolant ของเรานะคะแล้วก็จะมีดีเซลกาดคอมเรลของเรานะคะตลอดจนถึงค่ะดีเซล คิว เอส นี่นะคะ คิว เอส นะคะเป็นสูตรเบนซินนั่นเองค่ะมีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะมีเสื้อพี่ช่างด้วยนะคะบางท่านบอกโอ้โหพี่พี่ช่างเนี่ยอยากได้พอดีเลยนะคะเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะพี่ช่างจ๋าถ้าอยากได้นะคะรีบเลยค่ะมาซื้อสินค้าจากทางดักแฮมกันได้นะคะมีเสื้อยืดนี่นะคะให้เลือกกันนะคะสะสมเป็นคอลเลคชันกันได้ด้วยเช่นเดียวกันมีแก้วนะคะเป็นชุด gift set ให้ค่ะมอบกันให้ไปเลยหกใบแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าหากว่าลูกค้านะคะอยากจะมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Duckham Day มาเจอกันได้เลยนะคะที่ร้าน เพื่อนคาแคร์ของเราค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีไฮไลท์ของเราค่ะนั่นก็คือเป็นช่วงของนาทีทองนะคะบอกเลยว่าลูกค้าขาถ้ามียอดแปดร้อยบาทจะได้รับเป็นคูปองนะคะเงินสดส่วนลดห้าสิบบาทโอ้โหไม่หมดค่ะคุณคะสำหรับยอด หนึ่งพัน บาทนะคะรับคูปองส่วนลดไปเลยทันทีอีกหนึ่งร้อยบาทว้าวว้าวนะคะโอ้โห เป็นไงคะสำหรับกิจกรรมช่วงของนาทีทองจากทาง Duckham Day นะคะพิเศษจริงๆค่ะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าลูกค้านะคะอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมจากทางดักแฮมนะคะวันนี้เรียนเชิญกันได้มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะตลอดจนถึงลูกค้านะคะหลายๆท่านที่ยังไม่เคยลองใช้สินค้านะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์จากทางดักแฮมของเราเลยวันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะอยากจะให้เปิดใจลองใช้นะคะสินค้าคุณภาพนะคะบอกเลยว่าโอ้โหคุณขาสินค้าของเราเนี่ยเป็นน้ำมันคุณภาพจากประเทศอังกฤษดังนั้นนะคะคุณมั่นใจได้เลยกับน้ำมันเครื่องคุณภาพจากทางดักแฮมของเรานะคะตลอดจนถึงค่ะ บริเวณบูธกิจกรรมของเราวันนี้สามารถมาเจอกันได้เลยนะคะบริเวณหน้าร้านของเราค่ะทีมงานของเราก็จะอยู่ให้บริการนะคะรวมจนถึงลูกค้าอยากจะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าน้ำมันเครื่องที่คุณใช้อยู่นะคะสามารถเทียบเท่ากับน้ำมันจากทาง Duckhams ของเราแบบไหนได้บ้างเรียนเชิญกันได้เลยนะคะวันนี้แวะเวียนมาสอบถามกันได้เลยค่ะเอาล่ะนะคะย้ำเลยว่าสำหรับช่วงกิจกรรมของนาทีทองนั้นนะคะสามารถมาเจอกันได้เรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าเรายังมีเป็นคูปองเงินสดนะคะส่วนลดซึ่งลูกค้าสามารถที่จะลดได้ทันทีเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะดังนั้นถ้าหากว่าสนใจค่ะรีบเลยนะคะเพราะว่านานๆทีเนี่ยเราจะมาจัดกิจกรรมกันที่จังหวัดยะลานะคะดังนั้นถ้าหากว่าอยู่ยะลาห้ามพลาดกันเลยเด็ดขาดค่ะมาเจอกันได้เลยนะคะมาเจอกันได้เลยค่ะที่ร้านเพื่อนคาร์แคร์ค่ะ